รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จา มิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้นเรายังคงทำหน้าที่ของเราเช่นเคยค่ะกับการเดินทางไปตามวัดต่างๆและทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์เรื่องราวที่น่าสนใจให้แต่ละวัดด้วยวันนี้รายการของเรานั้นจะเริ่มต้นกันด้วยวัดใดติดตามได้เลยค่ะ
สัพปฏิลาโภ กิจชังมัจจานชีวิตัง กิจชังสัทธัมมัสสวนัง กิจโสพุทธานมุปาโท ติอิ ณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ปรารภเรื่องการบรรพชา ของสามเณรภาคฤดูร้อน ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรและ เฉลิมและถวายเป็นพระราชสักการะ แด่พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ซึ่งถือว่า เป็นการบวชประจำปีทุกๆปี ในวันคล้ายวันที่สมเด็จพระเทพประสูติกา คือในวันที่สอง เมษายน ดังนั้นขอให้สามเณรลูกๆสามเณรตั้งใจฟังญาติโยมทั้งหลาย วัดสระแก้ว ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าละโมกจังหวัดอ่างทองได้จัดการบวชสามเณรมาทุกๆปี บางปีห้าร้อยองค์ บางปีสี่ร้อยบางปีสามร้อย แต่ปีนี้เกี่ยวกับไวรัสโควิดก็เลยเอาน้อยๆหน่อยเพื่อความสะดวกสบาย ทุกคนตั้งใจบวชเต็มใจปฏิบัติ เรื่องใจก็เสร็จแล้ว ถามสามเณรตอบพร้อมกัน ที่มาบวชนี่ทุกคนตั้งใจไหมลูกตั้งใจไหม ตอบให้ดังๆตั้งใจไหม เป็นใจเป็นบัตรธรรมไหม ตั้งใจเต็มใจ จบแล้วได้สิบห้าวันปลื้มใจไหมลูก อย่างนี้ได้บุญเท่าไหร่ โอ้โหลูกด้วยได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์ โยมมาทำบุญก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน โดยโยมเอาไอศกรีมมาให้สามถังเลยวันนี้นะสี่ถังไม่พอวันนี้ ทานกันคนละสี่แก้วพอ นะอืม ฉะนั้นการบวชเนี่ย อันนี้เรียกบรรพชาไม่ได้อุปสมบทอุปสมบทคือพระสงฆ์ สมณเณรเป็นบรรพชา สมณเณรบวชสมณเณรเนี่ยแค่ไตรสนาคมเพื่อกันเป็นสมณเณรแล้ว แต่การเป็นสมณเณรที่ดีนั้นจะต้องมีศีลสิบประการ อ่า ดังนั้น ขอให้สมณเณรนึกไว้เสมอว่าการที่เราบวชแล้วจะทำให้ศีลสิบของเราเป็นบุญเป็นสุขหนึ่งจะต้องมีฉันทะ ความพอใจในความเป็นสมณเณร พอใจในการบวช ตรงนี้สำคัญต้องพอใจ ต้องดีใจ คนเนี่ยไม่มีบุญไม่ได้บวชหรอกแต่บวชต้องบวชเพื่อเพื่อถวายเป็นพระราชสักการะแก่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ยิ่งใหญ่มากกับในหลวง เรียกว่าราชวงศ์จักรีนี่ทั้งหมดเลย เนี่ยคือพวกเราอยู่ที่รูปเด็กเนี่ย เนี่ยฉะนั้นเรามีบุญด้วย คนมีบุญเท่านั้นจึงได้บวช คนไม่มีบุญไม่ได้บวชหรอกพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่ากิจโสมนุสสะปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก คนเราตายจากมนุษย์แล้วไปเกิดในภพภูมิใหม่หรือว่าไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรอกยาก แต่นาคสมณเณรเนี่ย ได้มาเป็นมนุษย์ และได้พบกับพุทธศาสนา บุญมาก และได้บวชในโครงการเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินโอ้โหหาที่ไหนได้นะลูกหาไม่ได้เลย ก็เอาละ แสดงธรรมเพื่อ เป็นการฝึกจิตฝึกใจ ปลูกศรัทธาความเชื่อประสาทความเลื่อมใส ให้กับนาคสมณเณร พอเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆบวชแล้วก็จะได้ให้พระสงฆ์ อบรมสืบต่อไป วันนี้ได้ชี้แจงแสดงไขมาเรื่องอานิสงส์ของการบวชต้องพอสมควรกับเวลา บัดนี้สงฆ์พุทธยุติลงคงไว้ เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุพร้อมกัน
อย่าลืมนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะด้วยเทคโนโลยีด้วยระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้เรานั้นสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้มากขึ้นและที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมนั้นก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเรานั้นย้อนหลังผ่านช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยล่ะค่ะวันนี้รายการส่องธรรมนั้นเวลาหมดลงแล้วค่ะรัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ